อุ้ย หมาเห่าเห่าไหม ทำอะไรเจ้าหมา โอ้ สวัสดีค่ะ <laughs> ว่าผู้ใดว่าสัน โอ้พี่อุทิศไม่อยู่อ่ะ โอ้ยเดี๋ยว เอาอาหารแมวให้ก่อน ว่าจะผ่านแล้วนะ <laughs> เฮ็ดหยัง เดี๋ยวจะเอาอาหารให้น้องแมวก่อน เดี๋ยวเอาอาหารให้น้องแมวก่อนนะเหลือไม่มากนะคะ อันนี้เป็นบ้านพี่อุทิศนะคะพอดีว่า ผ่านมานะคะ ก็เลยแวะนะคะ ว้าโถ มาหมดยี่บอกอันอาหารเม็ดมันนั่นนะ อันเจียหมดบอก
โอ้สองมือสองมือครับ
สองมือวะโอ้ค่ะ วันนี้มีไม่มากหรอก
มัน
แบ่งปันกันไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยค่ะตั้งกล้องกับบดีปันได มีแต่เลื่อนนะเฮ็ด
เออจะเฮ็ดจะได้
โอ้ย ยามมันบดี มันก็ไม่ได้โอ้ยมา
อืม
เฮ้ย แมวกินอาหารกับยังวันนี้ข้าวเปล่าวะ มีข้าวเปล่าเนาะ
กินมื้อเดียว ครับ
กินข้าวแล้วยังไอทิศ
ยังครับ
ยังเนาะมาบุญเจ้าบ้านบิน
บินผม
โอ้จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวกินข้าวกับยังวันนี้
มีอยู่ผมแต่ผมไม่ทันได้เฮ็ด
อ๋อมีอยู่นะเบิ่งนะน้องแมวเขาเห็นเรานะคะ แค่ได้กินได้กินนะคะ เดี๋ยวขาตั้งกล้องข่อยกับบดี โอ้ยเนาะ ของบดีบาทนี่เอาเดี๋ยว ขึ้นตรงนี้ก่อนมันจะได้ ดู มา กิน นี่ข้าวเป้ามันกินนั่น อันนี้อ้อมเลยอันนี้อ้อมมากินนี่นะ
เออ
มาเลยกิน ทานมานะคะเลยมาเอาอาหารให้น้องแมวนะ
เบื่ออยู่ตุ่มเบื่อเลย
มาแล้วมาแล้วมา กินให้เต็มที่ไปเลย โอ้อาหารก็บ่หลายดอกนี่จะเสียไป ทางอันนั้นอีกนิดนึงเบิดแล้ว
บอก
นี่เยอะจะได้ น่ากินเลยกินเลยผ่านมาเฉยๆดูแล้วจะได้ไหมมือคือวัดละหันที่
เปิดทางอีกนะ
เลาะประตูชีพ ไป เอามากิน กินได้ประมาณจะสองมื้อฮะ มื้อนึงสองมื้อเนาะ
เออทางกันในอันนี้เราเจอสมุด
สมมติฮะไม่ต้องเจาะทุงดอกละสัน
แบบได้สมุดชุ่มมัน
เนื้อหนา
ทำอาหารอะไรผสมกับรุมมันนั่ง
เนาะ น้องก็กิน กินเลยไก่ก็กินได้นะอย่างก็กินได้มัน
หนูไก่หมอมีนกไก่ให้
โมเป็นยัง ดูดิอาเจียได้หันเม็ดอาเจียได้ มันกินนะหันเม็ดอะ ใช่ไหมใช่ไหม
มัน
ใช่ไหมคะ
แมวสิบ่สู้ไก่
แซ่บหลาย กินแล้วลูกกินเลยนะคะ บรรยากาศกันฮ้อนมัน
เออ
เต้าเลยยังไง
ไม่ก็เอิ้นโบนะฮะ
มันโพ่หน่อยนะมันเห็นรุ่นไรต้อยทำไมฮะ
รุ่นไหนต้อยแน่หนา
ใครซ่องมาเตือนว่าอุทิศอุทิศอะไรนะ
รุ่นไหนต้อย
แม่นะรุ่นไรต้อยนะ
รุ่นไหนโบ
เออแมน
รุ่นเอกกี้
เออนั่นแหละ ฮะ
รุ่นมหากษัตริย์เนาะ
รุ่นมหากษัตริย์เนาะ เป็นได้แซ่บไหม
เออ รุ่นมหากโล
รุ่นมหากะโลเนาะ
ครับ อุจนในปาจารย์เนี่ยไม่เห็นเนาะ
ฮะเนาะปราจารย์จะบอก
โนอดหลัดเผาอยู่เลย
ฮะเออ เป็นอาจารย์เป็นพระอาจารย์บ่
ครับสอนภาษาบาลีเลย
อ๋อค่ะ แม่ ก็บวชตั้งแต่น้อยเนาะอันมหากะโลเนาะ
บวชพร้อมกันล่ะแต่ว่าบ่ส่งไปพูน
เอ อล่ะ ฮะ บวชพร้อมกัน แซ่บบ่บัดนี้ มันไม่ได้แซ่บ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 
เอาไม่ได้แข่ง
หือเอ้ยนางน้อยล่ะมันไม่จื้อ
โอ้
ให้หื้มไม่อดอะไรแต่อะไรนะเอ้ยต้อยล่ะ
โอ้ผมไปโหตื้อสิไงก็ไปพูดก็บ่เอะใจอดไปโอ้ไปครับ
อืม เอ้ยต้อยล่ะ อืมไม่ใจละใช่เลยแหละ
ไปกิในโพธิในโรสในสกีอีก บ่สวัสดีเนาะจีต้อยเนาะ
เจ๊ต้อยแล้วโอ้ย ไปเรื่อยๆนะ ถามหาน้องสาวมาดาม เรื่อยๆค่ะน้องสาวก็ได้ จีอุดงจีซูองค์เทพอุทัยตัวอะไรก็ได้
เอาหมอไปมีรถ
อืม เออมีนะ มีทั้งดงทั้งสู้ทั้งจี้ทั้งกระเปาะ ไปเลยเด้อ อยู่ดีไม่แห้งนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคือกันค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้กระโตกเพิ่นอันยังนี่
ตกไส้เข่าครับ
เอาใส่เข้าจักมือเลยไม่ได้ใส่นี่หรือว่าเลิกใส่แล้ว
โหไส้เมื่อคืนนี่
ใส่มาคืนบ่ หุงข้าวกินเองเนาะ
ครับ
เออค่ะสู้ๆนะ
เป็นบางเทือเป็นบางเทือครับครับ
เป็นบางเทื่อเนาะหุงข้าวทุกวันแมันบ่
ครับกินแต่ข้าวเจ้า
เออกินแต่ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเรามันจะง่าย
โอ้
ข้าวเหนียวนะมันยุ่งยาก มันเอื้อยเอื้อย
อาจจะผม บอกยากครับคนอื่นนะ
<laughs> เอื้อยกินแต่ข้าวเจ้าได้
ชื่อครับผมเรียกโรด
<laughs> เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ผ่านมานะคะ แต่วันนี้ก็อาหารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ คนที่ชื่ออุชิตนี่เขาก็เป็นเพื่อนของน้องสาวมาดามโมโพนะ แต่สมัยเรียนแต่เขาจำมาดามโมโพไม่ได้หรอกค่ะ แต่ก่อนมาดามโมโพก็รู้จักเขาอยู่นะคะ ก็เรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ ไปเลยบัดเนี่ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ทางกลับบ้านของเรานะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้ซื้อของอะไรมานะ ให้คุณอุทิศนะคะ ชื่อเขาเป็นรุ่นน้องมาดามโพ2 ปีนะ คนนะ โอ้ยแถวนี้เขามีหอยปะเนาะเสียเฮ็ดอันตะยองตะแยงน้ำเขาดิ โอ้หรือแวะซื้อของกันปะ หาตะลอนตะแลนไปทั่วค่ะ แต่ละวันนะคะ อาหารหมดแล้วกลับบ้านเลยดีกว่า อยู่นานไม่ได้ของหมด โอ้ ที่จอดเลี้ยงหมาแมวจะนั่งกับบ่ได้แล้วนี่เพราะว่า อาหารเราหมดนะคะ โอ้ผู้บ่าวคุยกัน คลิปนี้มาดามโพก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติดชมกันได้สวัสดีค่ะ อ๋อเพิ่นตากผือไว้ ตากผือนะคะ จมไม่ไผเด้ไม่ใหญ่เนี่ยบัดนี้ โอ้บรรยากาศบ้านเฮา แดดร้อนหลายเจ็บท้องก็เจ็บอ๋อ